สำหรับน้องคนไหนที่จะสอบครูผู้ช่วย เรื่องนี้น้องต้องรู้ว่าคำสั่งคสช ฉบับอัปเดตล่าสุดมันเพิ่งมีมาวันที่แปด อ่ะ เมื่อประมาณปลายปีหกห้านะคะ ข้อห้าค่ะ ในการบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา keyword คือคำว่าบรรจุและแต่งตั้ง วงเลยนะวงแล้วก็ดูค่ะเวลาทำข้อสอบให้ระวงแล้วก็ขีดเฮ้ยในเขตพื้นที่การศึกษาให้ใครมีอำนาจในการบรรจุและแต่งตั้ง นี่คือมาตราห้าสิบสามถูกไหม ข้อนี้นะคะ มันก็เหมือนจะถูกทุกข้อแต่ข้อไหนที่ละเอียดแล้วเยอะที่สุดเอามาดูก็ไก่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ถ้าหลายคนนะอ่านแบบรีบ รีบรีบลวกๆเห็นเฮ้ยก็ผู้อำนวยการสถานศึกษาก็จะรีบตอบซึ่งจะผิด เพราะ มัน ขอไข่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามันก็ต้องตอบได้เหมือนกันน่ะถูกปะอ้าวกอไก่ถูกขอไข่ถูกอันนี้ต้องระวังอย่าเพิ่งไปรีบตอบ ครับถ้าเกิดคุณรีบตอบอะจะตกม้าตายมันตอบไม่ได้แหละเพราะว่ามันถูกทั้งสองข้ออันนี้ถ้าเจอลักษณะข้อสอบแบบนี้อย่าตอบนะ คอควายผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้วแต่กรณีมันก็ถูกนะแต่ยังไม่ถูกที่สุด มี keyword ซ่อนอยู่ งองูถูกที่สุดค่ะผู้อำนวยการสถานศึกษาหนึ่งนะสองและ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้วแต่กรณี ถ้าเป็นตำแหน่งสูงสูง วิทยาฐานะสูงสูงก็อ่าแล้วแต่กรณีเนาะโดยความเห็นชอบอันเนี้ยน้องต้องจำ คำนี้ โดยความเห็นชอบของอกคสเขตพื้นที่การศึกษา พิมพ์เลยค่ะ อกคสเขตพื้นที่การศึกษาต้องเห็นชอบก่อน กัน เหตุเขาเรียกว่าป้องกันเหตุการณ์ที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาเซ็นบรรจุแต่อกคสไม่รับรู้ก็ถือว่า ไม่มีผล ไม่มีผลไม่ได้บรรจุแต่งตั้ง ทุกคนจดเลยค่ะ ต้องเห็นชอบก่อนอกคสเขตพื้นที่ซึ่งเป็นในรูปคณะกรรมการต้องเห็นชอบก่อน โอเคนะคะ ใครรู้สึกว่าติวแล้วรู้เรื่อง <laughs> ข้อนี้รู้เรื่องพิมพ์รู้เรื่องอะ ต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้ ข้อห้า หาก ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุแต่งตั้งหรืออนุมัติ ดูนะ keyword มาแล้วนะ อาศัยหรือยอมให้ผู้อื่นอาศัยอำนาจหน้าที่ราชการของตนขีดตามเลย ไม่ว่าจะโดยตรงโดยอ้อม ไม่รู้แหละจะทำอะไรเนี่ย เพื่อหาประโยชน์ให้แก่ตนเอง หรือให้คนอื่น หรือมาปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบ เพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับประโยชน์ที่มิควรได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีบางคนนะ ที่เคยสอนบอกได้รับประโยชน์ที่มิควรได้คือ ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ เป็นภาษากฎหมายค่ะน้องอ่านดีๆ โจทย์เขาถามแค่นี้ ข้อใดกล่าวถูกต้อง คือหาอะไรที่มันถูกอะ ติ๊กถูกสามถูก อะไรที่มันถูก กอไก่ เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการและเป็นความผิดร้ายแรง ขอไข่ เป็นการประมาทต่อหน้าที่ราชการและผู้บังคับบัญชามีหน้าที่ต้องตักเตือน ขอควาย เป็นการละเมิดต่อหน่วยงานราชการและต้องชดใช้ความผิดตามที่ได้ละเมิด งองูเป็นการเบียดบังผลประโยชน์ที่ควรได้ของราชการและให้ตั้งกรรมการสอบสวน ข้อนี้ถ้าคุณอ่านกฎหมายไม่ถึงแก่นไม่ถึงรากของตัวกฎหมายฉบับจริงนะ ตอบไม่ได้หรอก อาจจะคิดว่ามโนด้วย ข้อนี้นะคะ ดูเลย ที่ถูกต้องมีเพียงข้อเดียวและเป็นข้อสอบแบบประเภทที่ว่าห้ามมโน คือน้องต้องตอบกอไก่ เพราะ keyword ในกฎหมายคือ ถ้าผอ.สถานศึกษา ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา มีการใช้อำนาจตัวเองเล่นตุกติก เพื่อให้คนอื่นได้บรรจุ โดยที่แบบอาจจะเรียกรับเงินหรือไม่เรียกรับหรือช่วยใครก็แล้วแต่ ถือว่าท่านจะทำการทุจริตต่อหน้าที่และนับว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรง ส่วนข้ออื่นเนี่ยเอาไว้หลอกคนที่ทำข้อสอบแล้วไม่อ่านอ่านไม่ลึก อ่านแล้วไม่ถึง ซึ่งในคลาสพี่แอมมี่จะจะสอนให้ถึงเนี่ย น้องดูดิ ถ้าแบบบางคนนะ ถ้าเกิดอ่านไม่ลึก อาจจะไปเผลอตกตอบข้องูงูจริงไหมใครว่าจริงพิมพ์จริง อาจจะไปตอบงองู เอ้ยก็เวลามีวินัยก็ต้องตั้งกรรมการสอบสวน แต่ในความเป็นจริงแล้วตอบข้อนี้ไม่ได้ เพราะตัวกฎหมายเขาระบุไว้ชัดเลยว่าถ้าหากท่านไปอนุญาตให้คนอื่นน่ะมาใช้อำนาจหน้าที่หรือตำแหน่งท่านน่ะ สุดท้ายท่านจะเป็นคนที่ผิดวินัยร้ายแรงซะเอง แล้วก็เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ด้วย ส่วนบางคนไปอ่านกฎหมายข้าราชการที่ดี ก็อาจจะไปมั่วว่า เออเนี่ย ครูก็มันเป็นการละเมิดไง ต้องมีการใช้ความผิดที่ละเมิด มันตอบไม่ได้ เนี่ย ตอบไม่ได้ เพราะในตัวกฎหมายเขาไม่ได้ระบุระบุบอกไว้อย่างนั้น หรือถ้าเกิดวิธีการนะดูเลยอ๋ออันนี้คำสั่งคสชมันแต่งตั้งอกคส การแต่งตั้งอกคสเขากันป้องกันไม่ให้ ทาง ผู้บรรจุแต่งตั้งอะ แอบคอร์รัปชันแบบ แอบไปแต่งตั้งบรรจุอะไร ตามที่ตัวเองคิดอะไรเงี้ย โอเคไหม ชัดเจนแล้วนะคะส่วนประมาทต่อหน้าที่ราชการนี่ยิ่งตอบไม่ได้ใหญ่เลยมันประมาทได้ยังไง มันประมาทไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องประมาทอันนี้เป็นอาศัยหรือยอมให้คนอื่นเขาเรียกว่าจงใจแล้วภาษาครูเขาเรียกจงใจ จงใจจะให้คนอื่นใช้อำนาจหน้าที่ตัวเอง อ่ะเนาะ อ่ะต่อ ต่อข้อเจ็ดค่ะ อืม ข้อเจ็ดพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้อเจ็ดตอบว่าอะไร ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง วงคำว่าไม่ถูกต้องอ่ะวงค่ะ เกี่ยวกับความหมายตามพระราชบัญญัตินี้ หาค่ะ ในกฎหมายทุกๆฉบับเขาจะให้หาความหมาย หาความหมายตามพระราชบัญญัตินี้เนาะ ดูค่ะกอไก่ครูคือบุคคลทำหน้าที่หลักด้านการเรียนการสอนและส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษาผสมปฐมวัยขั้นพื้นฐานและอุดมศึกษาที่ต่ำกว่าปริญญาทั้งรัฐและเอกชน มันก็ถูกอยู่แล้วอ่ะ อันนี้คือติ๊กถูกนะ ขอไข่ผู้บริหารสถานศึกษา บุคคลซึ่งปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้บริหาร นอกสถานศึกษาในระดับเขตพื้นที่ใช่เหรอ คิดดีๆ เฮ้ยผู้บริหารสถานศึกษาและดูในระดับเขตพื้นที่คือเป็นครูเนี่ยคำเครื่องหมาย question mark งงเลยนะ ใช่เหรอเดี๋ยว ความหมายว่าทำงานอยู่ในระดับเขตพื้นที่คือผู้บริหารอันไหนกันแน่ทุกคนพิมพ์ตอบ ทำงานอยู่ในระดับเขตพื้นที่คือเขาเรียกตำแหน่งนี้ว่าอะไร ต้องตอบว่า ผู้บริหารการศึกษาต่างหากล่ะ ถ้าทำข้อสอบข้อนี้แล้วยังตอบผิด แสดงว่าเรา อ่านไม่ละเอียดจริงไหม เราอ่านเห็นสถานเป็นการแล้วเนี่ยแบบเหมือนว่าง่ายๆคือเฮ้ยมันต้องตอบว่าผู้บริหารการศึกษาแล้วนี่มันผู้บริหารสถานศึกษามันมาจากไหนก่อนแสดงว่าคุณไม่ละเอียดอ่าก็ต้องระวังนะคะเพราะฉะนั้นเฉลยตอบขอ ขอขออภัยเฉลยตอบขอไข่ เอาใหม่นะ เพราะฉะนั้นเฉลยตอบขอไข่ ส่วนบุคลากรทางการศึกษาอื่นที่ทำหน้าที่สนับสนุนการศึกษาให้บริการหรือปฏิบัติงานเกี่ยวเนื่องกับการจัดกระบวนการเรียนการสอนการนิเทศอันนี้ถูกอยู่แล้ว บางคนอ่านไม่ละเอียด ไปเจอโจทย์ถามว่าบุคลากรทางการศึกษาอื่นเนี่ย มันรวมถึง งานที่เกี่ยวเนื่อง keyword วงไว้นะงานที่เกี่ยวเนื่องกับกระบวนการเรียนการสอนด้วยนะแล้วงานนิเทศอ่ะมันใช่อยู่แล้วไม่งั้นมัน ศึกษานิเทศก็ไม่เรียกว่าบุคลากรทางการศึกษาอื่นหรอกถูกปะ ต่อไปงองูข้ององูอ่ะมันถูกอยู่แล้วเพราะว่าหน่วยงานการศึกษาคือสถานศึกษาหรือหน่วยงานอื่นมีหน้าที่กำกับดูแลสนับสนุนส่งเสริมให้บริการเกี่ยวกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอุดมศึกษาต่ำกว่าปริญญาทั้งของรัฐและเอกชนมันก็ถูกอยู่แล้วค่ะ ข้อสอบข้อนี้ไม่ได้มีอะไรยากมันยากแค่ว่ามันยาว ยาวกับละเอียด แค่นั้น อ่ะเช็คดีๆนะ ใครตอบผิดเช็คตัวเองผิดเพราะอะไรตั้งสติ อ่ะดูข้อแปด ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพตามพระราชบัญญัติสภาครูนะคะ คือสภาครู มีทั้งหมดกี่ประเภทจ๊ะ กอไก่ สองประเภท ขอไข่อ่ะสองประเภทคือออกให้สำหรับตำแหน่งครูและบุคลากรทางการศึกษาใช่เหรอ เอามาดูขอไข่สามประเภทออกให้ครูผู้บริหารสถานผู้บริหารเฉยๆแล้วก็บุคลากรไม่ใช่ดิ คอควายสี่ประเภทออกให้สำหรับครู ผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาอื่น งองูสี่ประเภทออกให้สำหรับครูผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาและเจ้าหน้าที่การศึกษามาจากไหนแล้ว อันเนี้ยไม่ใช่ ผิด ข้อที่ถูกนะคะคือ คอควายสี่ประเภทจำไว้นะคะใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเนี่ยมีสี่อย่าง เราท่องง่ายๆนะคะใบ มีสี่ประเภท ท่องเลยครู สถาน การ แล้วก็อื่น ครู สถานผู้บริหารสถานการแล้วก็อื่นครูสถานการอื่นแล้วก็ท่องอย่างนี้อ่ะทุกคนพิมพ์ครูสถานการอื่น อ่ะพิมพ์นะครูสถานการอื่น จำได้ไหมจำได้ยังครูสถานการอื่น เพราะฉะนั้นเราเข้าใจแล้วว่าใบ ของสภาครูมีสี่ประเภทนะทุกคน ต่อค่ะพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้อเก้า ข้อใดไม่เกี่ยวข้องวงเลยค่ะ ไม่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเรื่องนี้เช็คความเป๊ะของคุณ ว่าคุณเข้าใจพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูแล้วหรือเปล่า ถ้าเข้าใจมันจะตอบได้นะคะมาดู กอไก่ดูแลเรื่องการกำหนดวิทยาฐานะและขั้นเงินเดือนผู้บริหารสถานศึกษา เช็คดีๆนะ เขาบอกว่าดูวิทยาฐานะดูขั้นเงินเดือน ก็ใช่อ่ะมันก็ใช่ ขอไข่ดูแลเรื่อง การบรรจุ แต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูยังไม่เฉลยนะคอควายการกำหนดเกณฑ์ทางวินัยและการอุทธรณ์ งองูกำหนดจรรยาบรรณวิชาชีพครู เราเช็คค่ะ ข้อนี้จะตอบได้นะคะเช็คเลยค่ะ งาน ที่กำหนดในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยมีงานอะไรบ้าง หนึ่ง วิทยาฐานะ สอง ขั้นเงินเดือน บรรจุ แต่งตั้ง วินัย อุทธรณ์ เพราะฉะนั้น ข้อนี้อะไรที่ไม่ได้อยู่ เฉลยตอบ งองูเพราะจรรยาบรรณวิชาชีพครูจะไปพูดถึงในพรบสภาครูจริงไหม เพราะจรรยาบรรณจะเกี่ยวข้องเกี่ยวก้อยมากับใบประกอบ วิชาชีพครู จริงไหม ใครผิด จดด้วยค่ะผิดเพราะอะไร เห็นคนตอบผิดขอไข่กันเยอะนะ เพราะคุณโดนบุคลากรทางการศึกษาหลอกใช่ไหม ใครตอบว่าใช่พิมพ์ใช่ แต่ บุคลากรทางการศึกษา ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ที่เขาอยู่ภายใต้ระเบียบข้าราชการครูและนี่ไงบุคลากรทางการศึกษานี่ไง ชื่อพระราชบัญญัติคือพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรและเนี่ยบุคลากรมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ภายใต้ อ่าดีแล้วค่ะถือว่าผิดในนี้ดีกว่าเราไปผิดในห้องสอบเนาะ ไม่ต้องเสียใจแต่ให้เรารู้ตัวเองไว้ว่าเออว่ะ เรามองตกเรามองข้าม เราเห็นว่าเออว่ะ จริงอะครู โดหรือบางคนไปผิดผิดเพราะตรงนี้ก็มี เฮ้ย อุทธรณ์หรือเปล่าอะไรเงี้ย คำว่าอุทธรณ์เนี่ยนะมันจะมาคู่กับคำว่าวินัยพอวินัยปุ๊บอุทธรณ์อุทธรณ์มาปั๊บ มันคู่กัน เก็ตไหม อ่า หรือใครผิดเพราะคิดไปเองเช็คตัวเองนะ ผิดเพราะคิดไปเองคิดไปเองแบบไหน ฉันมโนมโนตรงไหนหรอ ตอบได้ไหมว่าเรามโนเราไปมโนตรงไหนเราคิดตรงไหน เวลาเราทำข้อสอบอ่ะ พี่แอมมี่จะพูดเสมอนะ ในทุกๆคลาสที่พี่สอนว่าต้องละเอียดแล้วก็อย่าคิดไปเองห้ามมโนเด็ดขาด ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเหมือนโคนันเนาะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวห้ามมโน อ่ะไปต่อค่ะข้อสิบ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะผู้ใดถูกสั่งให้ออกจากราชการเพื่อไปรับราชการทหาร ดูนะคะ สั่งให้ออกจากราชการเพราะว่าเขามีหน้าที่สำคัญคือรับใช้ชาติไปรับราชการทหาร เมื่อผู้นั้นพ้นจากราชการทหารแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำความผิดเสียหายอย่างร้ายแรงในสมัยเป็นทหารนะ ข้อสอบนี้งงๆนิดนึงนะหากประสงค์จะกลับเข้ามารับราชการเป็นข้าราชการครูใหม่ ให้ยื่นเรื่องขอกลับเข้ารับราชการภายในกี่วันนับแต่วันที่คุณพ้นราชการทหาร กอไก่สามสิบวันขอไข่เก้าสิบวัน คอควายหนึ่งร้อยห้าสิบวันงองูหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ข้อสอบข้อนี้ถ้าอ่านไม่ถึงแก่นอ่านไม่ถึงราก จะตอบผิด และก็มีคนตอบผิดแล้ว เฉลยต้องตอบว่าภายใน อ่ะวางดีๆข้อสอบข้อนี้นักเรียนในคลาสครูเก่าๆผิดเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอ่านไม่ลึกเฉลยตอบงองูค่ะภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันจ้า จดเลยค่ะทหารหนึ่งร้อยแปดสิบจำง่ายๆก็ได้ทหารสูงทหาร สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ จำได้ยัง อ่าใครว่าติวกับพี่แอมมี่มาทั้งหมด มีประโยชน์บ้าง ทหารหลุมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ มีประโยชน์ไหม เอาไปต่อนะ พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กข้อสิบเอ็ด ข้อใด มีความหมาย ของคำว่าเด็กตามพระราชบัญญัตินี้ คือแบบให้ความหมายถูกอ่ะ เอามาดูก็ไก่ บุคคลที่มีอายุต่ำกว่าเจ็ดปีแต่ไม่รวมพูดโอ้โห เจ็ดปีนี่เล็กไป อันเนี้ยเนี่ยคือผิด กายเจ็ดปีจะไปสมรส คือ ภาวะเจ็ดขวบเลยเหรอที่จะแต่งงานสมรสกันตั้งแต่เจ็ดขวบเลยเหรอโอ้ กฎหมายเขาคงไม่ทำอย่างนั้นนะ ขอไข่บุคคลที่มีอายุต่ำกว่าสิบห้าแต่ไม่รวมผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยสมรส คือเอางี้ถ้าเราอ่านกฎหมายแล้วเราไม่ละเอียดนะมันจะก้ำก้ำกึ่งกึ่งข้อเนี้ย สิบห้าไม่ใช่มั้งคืองี้ข้อนี้นะ มันจะข้อข้อเจ็ดกับสิบห้าเนี่ยมันมันไม่น่าจะตอบผิดอะ แต่ว่ามันจะสับสนสิบแปดกับยี่สิบจริงปะ มันน่าจะสับสนสิบแปดกับยี่สิบ แต่ครูอยากให้ท่องแบบนี้ นึกถึงอายุสิบแปดเนี่ยคือเข้ามหาลัยแล้ว พอเด็กเริ่มโตเกินกว่าสิบแปดมันเลือกตั้งได้ อ๋อหนูบอกว่าหนูสับสนเพราะมีบรรลุนิติภาวะ นั่นไง มันมีคนตอบผิดเพราะว่าไปตอบยี่สิบเพราะคิดว่ามันมีบรรลุนิติภาวะมันมันร่วมมันเลยมั่ว ถูกไหม คำว่าบรรลุนิติภาวะเนี่ย ในเคสกฎหมายตัวเนี้ยมันหมายถึงบรรลุเพราะว่าสมรส แต่ไม่ได้บรรลุเพราะอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ที่ถูกคือคอควาย จำไว้เลยค่ะเด็ก คือคนที่ต่ำกว่าสิบแปด จดเลยจดเลยเด็กพิมพ์เลยนะเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดต่อให้จะเป็นสิบเจ็ดปีเก้าเดือน ก็ยังเด็ก และถ้าเกิดมีใครไปล่วงละเมิดทางเพศไม่ว่าจะยอมหรือไม่ยอมก็คือล่วงละเมิดเด็ก สิบเจ็ด ท่องเลยค่ะเด็กต่ำกว่าสิบแปด ท่องง่ายๆก็ได้ เด็กสิบแปดอรหันต์ อย่างนี้ก็ได้อะ วิธีคิดนะวิธีจำนะเด็กสิบแปดอรหันต์ นึกถึงเด็กกับกังฟูย่าเด็กสิบแปดอรหันต์นะเออนั่นแหละ ง่ายขึ้นไหมดีขึ้นนะอ่าอย่าโดนจดหรอกสิบสองข้อใดคือความหมายของคำว่าเด็กกำพร้า นี่มีจุดสูตรจำเอามาดู เด็กที่บิดาหรือมารดาเสียชีวิต เด็กที่ไม่ปรากฏคือคำว่าเด็กกำพร้าเนี่ยคือคำว่าพ่อแม่ตาย เด็กกำพร้านี่คือพ่อแม่ตาย หรือสืบหาพ่อแม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิบสองตอบกอไก่แล้วมาดูขอไข่ทำไมแล้วขอไข่มันคืออะไร เด็กที่ไม่มีบิดามารดาหรือผู้ปกครองหรือมีแต่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้จนเด็กต้องเร่ร่อน ขอไข่เนี่ยคือเด็กเร่ร่อนนะ เพราะมันมี keyword อยู่ในประโยค เห็นไหม คอควายเด็กที่อยู่ในครอบครัวยากจนบิดามารดาหย่าร้างทิ้งร้างถูกคุมขังหรือแยกกันอยู่ได้รับความลำบาก keyword ของเขานี่คือนี้ค่ะ เด็กลำบาก ครูจะท่องว่าเด็กลำบาก keyword คือได้รับความลำบากคือเด็กลำบาก หรือถ้าเกิดจะมาเป็นแบบสั้นๆก็คือเออครอบครัวยากจนก็เด็กลำบากไง ส่วนเด็กที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมคือประพฤติตนไม่สมควรคบหาสมาคมกับบุคคลที่น่าจะชักนำไปทางกระทำผิด ก็อันนี้ไงเสี่ยง เขาเรียกว่าเสี่ยง ต่อทำผิดถูกไหม จบ จบเลยไหม
ครูแอมมี่เนี่ยจบ จบการศึกษาจากคณะครุศาสตร์จุฬานะคะ เกียรตินิยมอันดับสอง เอกภาษาไทย แล้วก็เป็นอดีตคณะทำงานคลังข้อสอบของสปทแล้วก็สำนักทดสอบแห่งชาติ ก็คือเคยทำงานในเรื่องของการทำงานคลังข้อสอบเกี่ยวกับพวกโอเน็ตอะไรพวกเนี้ยนะคะ แล้วก็ครูวุฒิครูวุฒิท่านเนี้ย ก็คือเป็น อดีตนะคะ เรียนจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตันประเทศอังกฤษ จะบอกว่าติวกับครูแอมมี่มีคนสอบบรรจุครูได้อันดับหนึ่งเป็นร้อยร้อยคน เป็นหลักร้อยนะ หรืออ่ะน้องคนนี้บอกขออวดหน่อยได้ไหมคะทำได้ทำได้แล้วค่ะ เลี้ยงลูกไปด้วยเรียนไปด้วยยอมรับว่ายังเรียนไม่ขนาดไม่ไม่จบคอร์สนะได้อันดับที่หนึ่งจ้า เพราะฉะนั้นใครเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีเวลาน้อย ดูคนที่เขาทำได้อะเราจะเกิดกำลังใจ อย่างน้องคนนี้ก็ เออหนูเพิ่งจบใหม่หนูเนี่ยได้ หรือมีบางคนบอก อุ้ยติวสปทอันดับหนึ่งอย่างเดียวหรือเปล่าไม่อาชีวะ ลูกศิษย์ครูแอมมี่ได้อันดับหนึ่งของอาชีวะระดับประเทศนะ ปีหกเจ็ด เขาตั้งเป้าคะแนนคือจะต้องบอกว่าในคอร์สอะครูแอมมี่สอนตั้งเป้าคะแนน ว่าจะวางแผนยังไงวิชาละเท่าไหร่ จะเอ่อนับคะแนนยังไง แล้วดูคะแนนดิเขาตั้งเป้ายังไงแต่ว่าสิ่งที่เขาได้ภาคกอไก่ตั้งเป้าแค่ร้อยห้าห้าคิดดู แต่มันกระโดดมาร้อยเก้าสี่ ภาคขอไข่ร้อยห้าสามแต่มันกระโดดมาร้อยหกสามเห็นปะ เนี่ย อันนี้ที่ครูแอมมี่ให้ทำค่ะ เขียนเลย อันนี้คือครูแอมมี่ให้ทำค่ะ ได้ผลจริงๆ อันดับหนึ่งของอาชีวะระดับประเทศนะ เนี่ยแล้ววันที่เขาไปรายงานตัวครูแอมมี่ก็ไปส่งเขา นี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องพีชนะคะ นี่น้องเขาเนาะ นี่คือครูแอมมี่ อันนี้ครูวุฒิไปส่งลูกศิษย์นะ ส่วนอันนี้ครูอุ้ม ครูอุ้มนี่ก็อันดับหนึ่งของประเทศนะ เอกผ้าและเครื่องแต่งกายเนี่ยก็มา ส่วนท่านนี้ก็คืออันดับสามท่านนี้ก็อันดับสอง อันนี้อันดับสิบสี่ คืออันดับต้นๆทั้งนั้นน่ะติวกับครูแอมมี่นะคะ แต่บางคนคืออาจจะมีเวลาน้อยหรืออะไร แต่เขาก็ยังติดเนี่ย บางคนนี่ติดสามสังกัดเลย สสส สปท อาชีวะก็มี นะ หรือพี่ท่านนี้หูแบบชื่นชมพี่ท่านนี้แบบท่านใจสู้มาก เป็นครูธุรการ อายุคือแบบสี่สิบกว่าแล้ว แล้วพี่เขาบอกว่าไม่ได้แล้วครู พี่จะต้องลุกขึ้นมาสู้ เขาพูดคำนึงแบบโดนครูมาก บอกว่าถ้าวันนี้เราท้อ เราก็จะนั่งกองอยู่ตรงนั้น ชีวิตเราก็ไม่ได้ไปไหน แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้ว เราลองเต็มที่ เราลองฮึบสักครั้ง อ่านให้เต็มที่ รีดให้สุด พี่เขารีดให้สุดจริงๆค่ะ สุดท้ายได้อันดับที่หนึ่งของสำนักการศึกษาพิเศษ ซึ่งคนแข่งกันแบบเยอะมากอะของกรณีพิเศษอะ ครูแบบ อยากจะแบบ กราบในความพยายามพี่เขาว่าเขาคือเขาสุดอะเขาใจสู้มากอะครูแบบชื่นชมคนนี้เนี่ยคนนี้คือแบบเป็นไอดอลเลยนะ หรือเนี่ยครูดังกล่าวนี่คืออันดับหนึ่งหมดเลยนะ หรือพี่ท่านนี้อ่ะได้อันดับหนึ่งของเขตพิเศษภาคใต้ เนี่ยพี่นุริดันเนี่ยอันดับอันดับหนึ่งนะของการสอบในเขตจังหวัดชายแดนใต้พี่เขาใจสู้มากคือแบบเขาพยายามอ่านนะคือคนเหล่านี้คือบุคคลที่น่าชื่นชมนะเนี่ยมีคนบอกว่าคิดไม่ผิดที่ตัดสินใจเข้าคอร์สครูแอมมี่รู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกที่เข้ามาจากที่ไม่รู้จะเริ่มยังไงครูแอมมี่พาเริ่มหมดทุกอย่างเอาใจใส่ทุกอย่างได้คุยกับครูแอมมี่เป็นกันเองนะคะหรือแบบสำเร็จแล้วค่ะการติวชอบเทคนิคในการติวของครูเนี่ยได้บรรจุกันไปหมดแล้ว